วันนี้เรามาเที่ยวในคอนเซปต์ low carbon ครับ สวัสดีครับ ผมบาส A Local นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวในคอนเซปต์ low carbon ครับ ที่บริเวณสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ซึ่งอยู่ในบริเวณของพื้นที่คุ้งบางกระเจ้านะครับ ต้องเข้าคอนเซปต์เดี๋ยวเราไปตามหาเอาจักรยานก่อน ไปครับ จริงๆผมไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยนี่เป็นครั้งแรกของผมที่เรามา มาพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมไปเห็นฟีดใน Facebook อันหนึ่งเขามีการทำจิตอาสาเกี่ยวกับการเก็บขยะพลาสติก แล้วก็เอาไปใช้ทำจีวร ผมมองว่ามันน่าสนใจมาก เราเลย มาพื้นที่ตรงนี้เผื่อเรามาเจอเขาบ้าง คนกินได้
ซื้อนมข้น
<laughs> ไม่ให้ปลากินแล้ว ตอนนี้เราเที่ยวกันมาพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปวัดจากแดง พาไปดูวิธีการทำจีวรจากขวดพลาสติก เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดจากแดงนะครับพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ช่วยอธิบายขวดพลาสติกเนี่ยมาทำเป็นผ้าได้ยังไงบ้างครับ
อ่ะเจริญพร วัดจักแดงเนี่ยรีไซเคิลขวดน้ำพลาสติก ชนิดเพชร ย้ำเลยนะ ชนิดเพชร มาทำเป็นผ้าไตรจีวรเนี่ย เราเก็บคัดแยกรวบรวมรณรงค์สอนญาติโยมให้คัดแยกเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็อัดเป็นก้อน เราก็จะจ้างรถเนี่ยมารับไปส่งโรงงานแปรรูปขวดพลาสติกไปเป็นตัวนี้ ไปเป็นตัวนี้ โรงงานที่สองก็คือโรงงานทอผ้านำวัสดุตัวเนี้ยเอามาผสมกับผ้า เรามีส่วนประกอบของผ้าเนี่ย เช่น ซิงค์นาโน คอตตอน หรือใยฝ้ายอะไรเงี้ยเราผสมกันโดยโดยทางเทคนิค อันนี้ผ้าไตรจีวรเนี่ยคือเบื้องต้น ตอนนี้เราแตกออกไปเป็นผ้าถุงเอยเป็นอะไรเอยเยอะแยะเลย นะที่ทำจากขวดพลาสติกเนี่ย
แล้วขวดพลาสติกเนี่ยครับ จะทำจีวรหนึ่งผืนเราใช้เท่าไหร่
ถ้าเป็นขวดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ใช้ สิบห้า ขวดหรือ สิบหก ขวด จะได้ผ้าจีวรเนี่ยหนึ่งผืน แต่ถ้าเป็นขวดเล็ก ขวดเล็กเราก็จะใช้ประมาณ หกสิบ ขวดหรือ หกสิบสี่ ขวด เราก็จะได้ผ้าจีวรหนึ่งผืน
นอกจากพลาสติกแล้วอะค่ะพระอาจารย์ในส่วนของตรงอื่นที่ ข้างหลังอะค่ะ เป็นเป็นอะไร
จริงๆปีนี้เราขับเคลื่อนหลายตัวเลยตัวที่ขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องแต่ปีที่แล้วก็คือเรื่องของถุงพลาสติกเป็นนึ่งเป็นน้ำมันหลายๆคนถ้าไม่อยู่ในวงการไม่รู้ว่าทำได้แต่ว่าไอ้ถุงพลาสติกเนี่ยมันเป็นถุงประเภทไหนล่ะที่มันนึ่งเป็นน้ำมันได้อาตมาจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆคือถุงที่เราดึงและยืดยืดไม่ต้องยืดขนาดนี้เลยนะเอาแค่ให้มันดึงและยืดอ่ะไม่ใช่ถุงที่จับแล้วมันกรอบแกรบกรอบแกรบไม่ใช่ชนิดนี้ไม่ใช่ถุงพลาสติกสองกิโลเราจะนึ่งน้ำมันได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรเยอะนะตอนนี้เราก็เอามาทดลองใช้รถของเราเองอ่ะหนึ่งคันนะน้ำมันที่ได้จากถุงพลาสติกเนี่ยต่อไปเราก็จะทำอ่ายกระดับอ่าของ ของระบบเนี่ยให้มันให้มัน กว้างไกลขึ้นและเข้าถึงประชาชนได้มากขึ้นอันนี้คือเรื่องของถุงส่วนตัวต่อมาก็คือตัวขวดแก้ว ขวดแก้วเนี่ยพรรษาเนี่ยพระอาจารย์ท่านท่านปรารภแล้วว่าท่านจะปลุกเสกก่อนหลังจากออกพรรษาก็จะแจกญาติโยมถ้ามีเวลานะเข้ามานะช่วงออกพรรษาคอยติดตามข่าวสารมาจากแดงนะก็จะแจก พระ พุทธรูปที่ผลิตจากขวดแก้วขวดแก้วนี่คือสิ่งที่เราใช้แล้วทิ้งใช่ไหมโยมขวดสปอนเซอร์ขวดเครื่องดื่มขวดอะไรทิ้งเราก็เก็บมาล้างแยกชิ้นส่วน
หนูอยากให้พระอาจารย์ฝากสักนิดนึงอะค่ะ คือพวกหนูอะมาเที่ยวแบบ low carbon
อืม
คือเราจะไม่สร้างขยะ
อืม
เราอยากอยากพูดถึงเวลาคนมาเที่ยว อยากให้พระอาจารย์ฝากสุดท้ายอะค่ะ
โอเค วัดจากแดงเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องอื่นเลยนอกจากให้โยมมาคัดแยกพอคัดแยกแล้วเดี๋ยวโยมเห็นเองนะจริงๆแล้วอ่ะถ้ากูรูด้านการคัดแยกขยะเนี่ยเขาท่านจะบอกไว้เลยว่าขยะในในความเป็นจริงไม่มีหรอกถ้าเราแยกออกมาแล้วนะเป็นเงินหมดแหละ
ขอบคุณพระอาจารย์นะครับ ที่ให้ความรู้เรื่องพลาสติกครับผม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำจากจิตอาสาหลายๆคนนะครับ ไปครับ ตอนนี้เรามาเจอกลุ่มจิตอาสาที่เราพูดถึงใน Facebook นะครับ เขาอยู่ตรงนู้น เราลองไปไปคุยกับเขาว่าวันนี้เขามาทำอะไรกันบ้าง แล้วเขามีแรงบันดาลใจอะไรนะครับ ลองไปดูไปดูตรงนู้นนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออารีครับ
แล้ววันนี้พี่มาทำอะไร
เหมือนรวมกลุ่มมามาปั่นมาเก็บมาเปลี่ยนนะครับ เป็นคอนเซปต์เราในวันนี้
แรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้พี่อยากทำสิ่งนี้
จริงเรื่องทำเรื่องขยะมาเก้าปีแล้วนะครับ
แล้วแล้วทำไมไม่อยากมาทำพื้นที่ตรงนี้ครับ
คือเราก็พยายามหานะครับ หาพื้นที่ที่ชุมชนเขาเข้มแข็งอยู่แล้วอ่ะคือชุมชนเป็นหลักอาสาสมัครเป็นแรงครับ แรงเพื่อหนึ่งมาให้กำลังใจสองมากระตุ้นคนในพื้นที่ แล้วก็มาเอาองค์ความรู้ไปขยายผลต่อไปเล่าต่อ
ผมอยากให้พี่ฝากถึงนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวแล้วก็นำขยะเข้ามาแล้วไม่เก็บออกไป
อย่างแรกคือแค่ทิ้งให้ไปที่ไปทางนี้มันมีความหมายมากๆแล้วครับหนึ่งไม่ได้สร้างภาระให้คนท้องที่เลย และเป็นโอกาสที่เขาจะเอาขยะไปเปลี่ยนไปแปรรูปไปรีไซเคิลได้นะครับแค่ทิ้งให้ถูกที่ถูกทางเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับขยะเป็นปัญหาใหญ่ครับ
แล้วเมื่อกี้ผมเห็นพี่คุยกับในวงประชุมสร้างกับเก็บคืออะไรครับ
อยากให้ผู้เข้าร่วมตระหนักรู้ว่าเราสร้างขยะกี่ชิ้นและเก็บกี่ชิ้นแล้วเรามาเรามาเวทกันดูว่าเก็บมากกว่าสร้างไหมอะไรเงี้ย
แล้วยอดวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคนนะครับสร้างไปสามร้อยหกสิบชิ้นแต่เราเก็บ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ชิ้นตบมือให้ยอดหน่อยน่ารักมาก ถือว่าภูมิใจนะครับเป็นตัวเลขที่น่ารักนะ
โอเคขอบคุณครับพี่
คร
ขอบคุณคัรับ
บโอเคเดี๋ยวขอไปถวายกันเนาะ
นี่นะครับนี่คือจุดต้นน้ำนะครับคือจุดรับบริจาคขยะรีไซเคิลนะครับทุกคนที่ที่เอาของมาบริจาคเนี่ยเขาจะมามาให้ตรงจุดนี้แล้วมีการคัดแยกเสร็จแล้วมีการแบบล้างทำความสะอาดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับถึงจะไปให้โรงงาน ไปย่อย ไปทำเป็นเป็นเส้นใยออกมาเสร็จแล้วก็ส่งกลับมาเป็นจุด เขาเรียกจุดปลายน้ำซึ่งโรงทอผ้าที่ฝั่งตรงโน้นนะครับ แล้วเอาไปทำเป็นผ้าต่อไปครับ ที่ดูอันนี้ทำจากน่าจะทำจากกล่องนมทั้งหลังเลย เป็นเหมือนเป็นเป็นกล่องนมอัดนะครับ แล้วมาทำเป็นไม้เชอร่าแต่ทั้งหลังนี้เขาทำจากขยะทั้งหมดเลยครับ ฝั่งนู้นพวกพวกพวกพี่ๆจิตอาสาเขากำลังคัดแยกขยะกันอยู่ครับ แต่อันนี้เป็นพวกพี่ๆจิตอาสาที่เขากำลังคัดแยกกันอยู่ครับผม
ที่ใช้น้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปดูว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
ใช้ได้นะตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีปัญหาอะไรเลย
หลังจากที่มีการคัดแยกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการเอาไปทำความสะอาดแล้วเสร็จแล้วเขาจะเอาไปอัดอัดเป็นก้อนเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะครับเนี่ยซึ่งตรงนี้เขาเขาก็มีที่อัดด้วย ตรงนู้นครับมันจะเป็นเครื่องอัดความร้อนซึ่งเขาไว้อัดขยะเสร็จแล้วเขาเขาก็ได้เป็นเป็นก้อนแบบนั้นเพื่อไปส่งส่งโรงงานครับอันนี้รอไปส่งโรงงานเพื่อให้เอาไปไปย่อยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่เอาไปทำให้เป็นเป็นฝ้ายครับเป็นใยสังเคราะห์มีเยอะมาก วันนี้นะครับการเที่ยวแบบ low carbon ของผมเนี่ยได้บรรลุเป้าหมายไปแล้วทุกคนมองว่าเรื่องขยะเนี่ยเป็นเรื่องเล็กแต่พี่อาลีบอกว่าเรื่องขยะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับผมอยากให้ทุกคนตระหนักว่าเวลาเราสร้างเนี่ยเราสร้างเท่าไหร่และเวลาเราเก็บเนี่ยเราเก็บไปเท่าไหร่และผมได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งคือพระอาจารย์ได้บอกว่าขยะเนี่ยจริงๆอ่ะขยะมันไม่ไม่ได้มีในโลกถ้าเรามองทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมาปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่างคือเงินทุกอย่างคือสามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วผมอยากให้ทุกคนนักท่องเที่ยวทุกคนถ้าสมมติไปเที่ยวที่ไหนหรือจะไปที่ไหนก็แล้วแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงเรื่องขยะเรื่องการใช้ขยะการใช้พลาสติกทุกอย่างนะครับเพราะว่าสิ่งพวกนี้มันทำให้เป็นจุดเล็กๆที่ทำให้โลกของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี สอง บาร์อโลโควันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ